ถ้าใครคิดว่า ชีวิตในสังสารวัฏไม่ปลอดภัยเลย เพราะว่ายังตกอยู่ภายใต้ล้อบกรรม กฎแห่งการกระทำ ทางกายทางวาจาทางใจ ซึ่งล้วนมีผลเป็นวิบากกรรมทั้งสิ้น ก็กฎของไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา และกฎเกณฑ์ต่างๆเป็นต้น จึงรีบ ขวนขวาย สร้างบารมีนี่นะจ๊ะ ให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะและปล่อยนิพพานเถอะ แล้วก็ ถ้า อยากจะไปเจอยุคที่ มนุษย์กับสวรรค์แทบจะไม่แตกต่างกัน นี่เนาะ โอ้ ผู้ใหญ่ไร้เดียงสา นี่เนาะ แล้วก็ไม่มีวัยแก่ชราเนี่ย พอถึงครา หมดอายุไข ก็หายแวบไปเลยเนี่ย
โอ้
ไม่มีซากใครหลงเหลือ
โอ้
หรือ เด็ก เล็กๆที่มีสติปัญญาเหมือนผู้ใหญ่ ไม่เคยสร้างปัญหาให้ใครๆเลย นี่เนาะ แล้วก็มีความเสมอภาคกันตั้งแต่กำเนิด ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ มีความเป็นธรรมในสังคม ดินอากาศฟ้าสดชื่น พืชพันธุ์อาหารอุดมสมบูรณ์
โอ้
ผลิตอาหารขึ้นมาไปตามความปรารถนาของร่างกาย
เออ
นี่เนาะร่างกายจะดูดซึมซับ ด้วยความชอบใจ
เออ
ทำให้ร่างกายสวยงามอย่างกับชาวสวรรค์
โอ้
นี่นะอีกแค่หนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้น
ว้า
ยุคนี้จะไม่มีคนใบ้บ้าปัญญาอ่อนคนพิการ เราคงเสียดายถ้าไม่ได้ไปเห็นคนพิการเหมือนยุคนี้นะ เพราะยุคนั้นไม่มี โรคภัยไข้เจ็บ ที่ร้ายแรงขนาดต้องไปโรงพยาบาลไม่มี หมอเอ่ย พยาบาลเอ่ย เภสัชกรเอ่ย หมอตีเอ่ยหมวยตีเอ่ย ไม่มี หมอหมวยก็ไม่มีหมอตีก็ไม่มี หมอนวดเอ่ย แล้วโอ้มีแต่คนแข็งแรงสดชื่น เบิกบานเหมือนดอกไม้บานไม่มีวัน โรยลางั้นนะ นี่เนาะ โอ้ นี่ว่างงานกันเยอะเลย แล้วก็ สัตว์จะพูดภาษามนุษย์ได้นะ
ว้าว
แล้วก็ถ้าใครเคยอ่านในธรรมบทจะเห็นว่า สัตว์พูดได้เรานึกไม่ออกนะ ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
เรานึกไม่ออก เราอย่าไปนึกเลย ไปอยู่ยุคนั้นแหละ เราจะเห็นแล้วอ๋อ เอางี้ก็แล้วกันเนี่ยขนาดตอนอาสรมบัณฑิตที่เคยเล่าให้ฟังเนี่ย เก่าก่อนลื้อไปเนี่ยหลายปีที่ผ่านมา ตอนยังมีสภาจากอยู่เนี่ย มักจะมีนกเอี้ยง มาจากไหนก็ไม่ทราบ ชอบมาที่นั่น คล้ายๆพระเดชพระคุณหลวงพ่อไม่เล็กเนี่ยท่านเป็นที่รักของนก มันจะมาเรื่อยเลยทั้งนั้น ก็ไม่ได้เลี้ยงมันนะไม่ได้รู้จักอะไรแล้ว จะมา แปลกมันเรียนรู้ภาษาคนได้ยังไงเรียนแบบได้ โดยที่ ใครๆก็ไม่รู้ว่านกมันพูดได้ ไม่มีใครเลย เรื่องราวมันเกิดขึ้นตรงนี้สิ มีอยู่วันหนึ่ง มีมานพหนุ่มคนหนึ่ง <laughs> ไปที่อาสรมบัณฑิต ก็ไปเจอใครก็ถาม หลวงพ่อท่านอยู่ไหมเนี่ย หลวงพ่อท่านอยู่ไหม ก็พูดดังๆนะ เสียงมาจากข้างบนหลังคา ใต้หลังคานั่นนะที่ด้านบน มาแล้วไปแล้ว มาแล้วไปแล้วมาแล้วไปแล้ว ใครไปพูดบนหลังคา เงยหน้ากันไป นก ไม่มีใครไปสอนหรอก เอ๊ะมันฟังรู้ได้ยังไงนะตอบได้ด้วย มาแล้วไปแล้ว <laughs> นี่นะ ตอนไปมีการประชุมกลุ่มย่อยเล็กๆเรื่องการทำบุญ มันคงได้ยินคำนี้บ่อยๆวันนั้น นึกปีติใจไง มันบินไปที่กลางวง อนุโมทนาบุญ ก็ไม่ได้มีใครสอนมันนะถึงเวลาทำหากินมันก็ไปหากินเองแต่ถึงเวลามันก็มาอยู่แถวนั้น นี่เนาะ มันแปลก มันแปลกสำหรับยุคนี้ แต่ว่าไม่อัศจรรย์สำหรับยุคนั้น เพราะสัตว์จะพูดภาษามนุษย์ได้ สื่อสารกันได้ คล้ายๆเรื่องราวในธรรมบทนั่นแหละ นี่เนาะ แล้วก็อาหารเนี่ยอร่อยมอแดนอร่อยดี คือจะหยิบจะจับอะไรพอเข้าปากอร่อยหมด อร่อยไปถึงเยื่อในกระดูกเลย <laughs> มันมอแดนอร่อย <laughs> มัชมัดเลยตรงนั้นนะ เอามาทักแผ่นหนึ่งก็แล้วกัน <laughs> แล้วก็จะมีความเป็นธรรมในสังคม มันมีการแบ่งชนชั้นวรรณะ โอ้ อย่างเป็นธรรมชาติตั้งแต่กำเนิด ตอนนี้เรามาอยู่ในช่วงกำลังศึกษาเรียนรู้ว่า กว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันยากลำบากแค่ไหน การตั้งความปรารถนาว่าหายากแล้ว แต่การสร้างบารมีเพื่อให้สมปรารถนาในการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต มันจะยากมาก นี่นะ เพราะว่าต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ต้องบริจาคทรัพย์ อวัยวะแม้กระทั่งชีวิต นับครั้งไม่ถ้วน มีข้ออุปมาว่าควักดวงตาบริจาคเป็นทานเนี่ยมากกว่าดวงดาว บนท้องฟ้า สละเลือดสละโลหิตนี่เนี่ยให้เป็นทานนี่เนี่ย ให้กับ ผู้ที่มาขอเนี่ย มากกว่าน้ำในท้องทะเลมหาสมุทรใช่ไหมลูก คือบริจาคทุกสิ่งอย่างทั้งทรัพย์อวัยวะชีวิต คือบริจาคทรัพย์แล้วมันปลื้มไม่ถึงที่สุดแค่ครึ่งครึ่งกลางๆนี่เนาะ แล้วก็ตั้งความปรารถนาอย่างเดียวอย่างแน่วแน่ มีใจที่แน่วแน่บางคนก็ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ปรารถนาพระโพธิญาณ จะทำบุญอะไรก็แล้วแต่จะตั้งความปรารถนา อย่างต่อเนื่องยาวนาน อย่างน้อยก็20 อสงไขยแสนมหากัปนี่เนาะ เรื่อยมาเลย นี่เรากำลังเรียนรู้ตรงนี้นะ ซึ่งในยุคของพระมังคลสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้เอง พระบรมโพธิสัตว์ของเรา ซึ่งคือพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้นะจ๊ะ ภัทรกัปนี่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นแค่5พระองค์นะจ๊ะ เพราะมีผู้มาบอกครูผู้ใหญ่ว่าเจอองค์ที่6 <laughs> องค์ที่6นี่ครูผู้ใหญ่ว่าตกกลับไปแล้ว <laughs> บอกเพิ่งเจอหยกหยกเลยองค์ที่6เอารูปมาให้ดูด้วย ครูผู้ใหญ่ ก็ดีเหมือน <laughs> ได้ข้อมูลเพิ่มขึ้น นี่เนาะ พระบรมโพธิสัตว์ของเราท่านก็ได้มาบังเกิดเป็นพระมหาศาลชื่อสุรุจิ นักเรียนทวนด้วยจ้า
สุรุจิ
เป็นพระมหาศาลชื่อ
สุรุจิ
จ้า จุมาวันหนึ่งสุรุจิพราหมณ์ ได้ทราบข่าวการเสด็จมาของพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีใจ พระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงมีพระรัศมีแผ่ไปหมื่นโลกธาตุตลอดเวลาจำได้ไหมจ๊ะ
จำได้
สุริจิพราหมณ์พอทราบก็ดีใจ ท่านตั้งใจอยากจะไปพบกับพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามานานแล้ว ในความปลื้มปิติยินดีนี่เอง สุริจิพราหมณ์จึงรีบเดินทางไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาในทันที พระพราหมณ์สุรุจิได้เดินทางมาเข้าเฝ้าพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงธรรม นี่นะจ๊ะ ไปถึงนี่ท่านจะยิ้มก่อนแล้วก็ทักทายก่อน แล้วก็ แสดงธรรมเลย เพราะการมาเกิดขึ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดยาก เป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ก็ยาก การได้ฟังธรรมก็ยาก การได้บรรลุธรรมก็ยากอะไรยากๆนั้นเพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดประโยชน์สูง ประหยัดเวลาก็ทรงแสดงธรรม ทันทีเลย อันงดงามทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องปลายแก่พราหมณ์สุรุจิ งดงามคือทั้งไพเราะทั้งถ้อยคำทั้งเนื้อหา ทั้งความแจ่มแจ้ง ทำลายความไม่รู้ในใจของผู้ฟัง หมดไป ขจัดข้อสงสัยหมดไป ทำลายความ ไม่บริสุทธิ์ในใจเนี่ยค่อยๆทยอยหมดไป ทลายความทุกข์ ในใจของผู้ฟังหมดไป บางคนก็ได้ แค่ ตอนเกริ่นนำ บางคนก็ได้ช่วงที่กำลังดำเนินเรื่อง
ครับ
บางช่วงก็ช่วงปลายตอนสรุป
ครับ
อย่างนี้นะจ๊ะ อย่างนี้จ้ะเขาเรียกว่างามทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องปลาย
สา
คือฟังตอนไหนก็บรรลุธรรมตอนนั้น
สา
มีความสุขความบริสุทธิ์บังเกิดขึ้น นี่เข้าถึงพระในตัว
ครับ
นี่จ้ะ เข้าถึงความสุขความบริสุทธิ์อย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา เราจะ ทำความเข้าใจว่า ทรงแสดงธรรมงดงามเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลายเนี่ย สังเกตดูเวลาเราฟังธรรมเนี่ย แล้วใจของเรารู้สึกอย่างไร เป็นปลื้มไหม เข้าใจไหม ใจไหม
เข้าใจ
<laughs> ใช่ไหมลูก ถ้าข้างใจมันอย่างหนึ่ง
ครับ
ข้างใจมันจะอยู่แถวๆนี้นะ ถ้าข้างใจมันอยู่ตรงนี้ ถ้าเข้าใจมันเข้ากลางมาเลย เข้าใจไหม
เข้าใจ
เอามาอีกหน่อยอีกหน่อย เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้ว นี่ไพเราะเบื้องต้นนำกลางเบื้องปลาย ทั้งอรรถะและพยัญชนะ คือยกหัวข้อมาแล้วขยายความ ตีความ นี่นะให้ได้ความ ไม่ใช่ตีความถ้าไม่ได้ความ อย่างนี้นะ จนเข้าใจความเนื้อความแจ่มแจ้ง ทำลายความสงสัยความไม่รู้ความ ไม่บริสุทธิ์ความทุกข์อะไรต่างๆเป็นต้น หลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นเลยคนฟัง ตามทันไหม จิตใจก็อาจหาญร่าเริงเบิกบานอยากจะทำตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนอย่างนี้ก็เรียกว่าไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลายอย่างนี้ไง ฟังแล้วอยากฟังอีกติดหูติดใจนี่นะ นี่จ้ะ พอจบพระธรรมเทศนาแล้วสุรุจิพราหมณ์ก็พลันมาเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ในพระบรมศาสดาอย่างแรงกล้า ท่านจึงกราบนิมนต์พระบรมศาสดาพร้อมเหล่าพระภิกษุ สงฆ์สาวกมาฉันภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น
ใช่
เห็นไหมจ๊ะพอเกิดกุศลศรัทธาขึ้นมาแล้ว อยากได้บุญ อยากอยู่ใกล้ๆท่าน อยากฟังท่านพูดอยากฟังธรรมจากท่าน อยากบรรลุธรรมตามท่าน ก็นิมนต์มา อย่างนี้นะจ๊ะ อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเองนี่นะ ตอนนี้ท่านก็อยู่บนชั้นดุสิต สวรรค์ชั้นดุสิตนะจ๊ะ ก็ยังไม่ได้ลักษณะมหาบุรุษนะ แต่บารมีเต็มเปี่ยม กำลังนึกปลื้มปิติ ใน พระบารมีของท่านนะ30 ทัศทบทวน ความปลื้ม มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ รอคอยเหมือนไม่ได้รอคอย รอคอยด้วยอารมณ์ผ่อนคลาย ถึงวันเวลาที่ได้ มาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ ในโลกมนุษย์นี่นะ ที่น่าอัศจรรย์ คือเกิดบังเกิดขึ้นพร้อมกัน ทั้งพระเจ้าจักรพรรดิ ที่มีรัตนเจ็ด เสด็จไปยังทวีปต่างๆได้ที่อยู่รอบๆเขาพระสุเมรุเขาสิเนรุ ซึ่งเป็นที่ตั้งสวรรค์ชั้นจตุมาราชิกาชั้นดาวดึงส์ โอ้ยนั่งจักรไปเลยเนี่ย ไม่อย่าไปตามลำพัง ไปทั้งกระบวนเลย โอ้จักรขยายวาบวาบ
เออ
<laughs> จะแวบเดียวถึงก็ได้หรือ จะค่อยๆเคลื่อน
เออ
ได้ทั้งนั้น นี่เนาะ จักรแก้วมีฤทธิ์มาก พาไป ทุกทวีปเลย เป็นผู้ปกครองหมดเลยเนี่ย ไปที่ไหนมีแต่เขายกสมบัติให้ ราชสมบัติให้อะไรต่างๆให้หมด แต่ที่น่ามหัศจรรย์คือ พระองค์ไม่ติด ในสมบัติจักรพรรดิเลย ในความเป็นพระเจ้าบรมจักรพรรดิ ปกครองทวีปทั้งสี่ ทั้งทวีปน้อย อีก 2,000 นี่นะ ทวีปใหญ่4ทวีป หรือโลก นี่ ตั้งหลายใบ นี่4ใบใหญ่ 2,000 ใบเล็ก ที่มีมนุษย์อยู่นะ แต่ไม่ใช่รูปร่าง อย่างที่ อีอะไรนั่นแหละ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> นั่นเนาะ <laughs> เขาสวยจ้า โอ้สละได้เนี่ย ถึงจุดอิ่มตัว ของความเป็น บรมจักรพรรดิพอมาถึงตรงนี้ก็ยัง ไม่เกิดความเต็มเปี่ยมของชีวิตเลยออกบวช ใครได้ไปอยู่ยุคนั้นเนี่ยนะ สะดวกสบายมีความเสมอภาค กันทั้งแผ่นดินไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะ มีที่อยู่ที่อาศัยดีทุกอย่างเลย พอทุกอย่างมันสะดวกสบายเข้า กายสบายใจก็พลอยสบาย กายซึ่งเป็นเรือนของใจเนี่ย ใจก็อยู่ได้อย่างสบาย ไม่ไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ เหมือนมนุษย์ยุคปัจจุบันเนี่ยไหมจ๊ะ นี่ ใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว ไปคิดโน่นคิดนี่เพราะไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อยสบาย นี่เนาะ ต้องไปแสวงหาดิ้นรนต้องไปตบไปตีกันมา <laughs> ก็จะได้ทรัพย์มาหล่อเลี้ยงสังขารหล่อเลี้ยงชีวิต แต่ยุคนั้นไม่มี ทุกอย่างมันลงตัวไปหมด โลกในยุคนั้นเมื่อพระพุทธองค์ทรงรับอาราธนาแล้ว พระพุทธองค์ ก็ทรงตรัสถามพราหมณ์สุรุจิบรมโพธิสัตว์ว่า พ่อพราหมณ์ ท่านการภิกษุจำนวนเท่าไหร่ สุรุจิพราหมณ์บรมโพธิสัตว์ก็ได้กราบทูล กลับว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ไม่ทราบว่าพระภิกษุผู้เป็นพระสาวกของพระองค์เนี่ย มีจำนวนทั้งหมด เท่าไหร่